สวัสดีครับ เรามาชมงานอัพช่วงล่างนะครับลำนี้เป็นเจ้าไฮลักซ์รีโวหัวเดี่ยว 2023 ครับใหม่ล่าสุดนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งฮัมเมอร์รอบคันเลยครับลำนี้ถือว่าจัดเต็มจัดหนักกันเลยทีเดียวครับ ลำนี้จะ จัดเป็นล้อขอบ 18 นะครับของฟูเอลนะฮะ นี่ฮะ หล่อๆสวยๆครับ ใหม่กริบเลยทีเดียวครับ 265 6 58 นะครับ กำลังดีครับ ถือว่าหล่อลงตัวครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของนะครับวันนี้ มา นำเจ้ารีโวมาตกแต่งอัพช่วงล่างจัด เซตใหญ่นะครับสำหรับ รีโว โฉมปัจจุบันเลยครับเป็น 2023 ครับ สวัสดีครับพี่โอ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับนี่ครับเจ้าของนะครับ
ครับ
เป็นไงครับแต่งในสไตล์แบบนี้ครับในสไตล์คอร์สนะฮะ จะเอาไปลุยในประมาณไหนดีครับ
จริงก็เอาไว้ขับเล่น
ครับ
แล้วก็ลุยบ้างบรรทุกของบ้างนิดๆหน่อยๆอะครับเห็นที่นี่เขาทำแล้วเออมันสวยดี
เห็นบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยทีเดียวครับ
ครับ ครับ
ครับ
จัดเต็มเลยครับที่นี่
จัดเต็มเลย เลือกเป็นขอบ 18 ใช่ไหมพี่
<laughs> ครับขอบ18ครับ 265
แต่เห็นบ่อยๆเป็นขอบ 16
เห็นขอบ16 17บ้างแต่ผมว่า18เนี่ยมัน
นะ มันครับ
มาเต็มอะมันเต็มดู
จริงๆต่อไปพี่โอ
ครับ
มันจะเป็น 18 20 กันหมดแล้วล่ะ ด้วยว่ามันคาลิปเปอร์หรือวงล้อวง ดุมมันใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้
ครับครับ
มันเริ่ม 15 16 ก็เริ่ม 16 ก็ยังมีอยู่
ครับ
แต่รถอย่างมิซูเนี่ย เริ่มต้นที่ 17 18 เลยนะ
ครับ
ไม่งั้นใส่ไม่ได้
ครับ
<laughs> ก็ตัวก็เลือกเป็นฟูเอลขอบ 18 นะครับ
ครับใช่ครับ
ชุดแต่งเป็นไงครับเห็นเป็นเลือกเป็นฮัมเมอร์ครับ
เอาของแท้เลยครับ
ของแท้เลยนะ
ชัวร์เลยครับเอาทีเดียวเลยแข็งแรงแข็งแรง
เอา ไม้เดียวจบ
ทีเดียวจบเลยครับ ไหนๆทำแล้ว
ไหนๆทำแล้วนะครับ
มีเลยครับ NK 4x4 เลยครับ
ครับนี่ฮะพี่โอนี้ก็เป็นแฟนทางเพจแฟนทาง YouTube แล้วครับติดตามผลงานกันมานะครับ
ใช่ครับ ครับ
ลำนี้เห็นบอกว่าเสร็จนี่จะไปลองเทสที่ไหนดีฮะ
ก็ ว่าจะลองใกล้ๆก่อนครับประจวบอะไรพวกนั้นนะครับ
สบาย
ครับห้วยมงคล
ๆนะ
ครับ
ไปแคมปิ้งกับพรรคพวก
ใช่ครับ
นะครับแต่งในสไตล์ครอสนะครับ
ครับ
จริงๆรถปัจจุบันเนี่ยอย่าง diff lock เนี่ยถือว่าตัวรีโวเนี่ยเป็นตัวหลายคนก็บอกว่าตอบโจทย์นะครับ
ใช่ครับ
สำหรับอาวุธที่เสริมขึ้นมานะครับ diff lock ตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
นะฮะ ก็คือเป็นอาวุธเสริมที่ถือว่าเป็นตัวสำคัญเลยทีเดียวพี่โอ
ครับผม
แต่ก่อนหน้านี้ดูยี่ห้อไหนบ้างครับสำหรับหัวเดี่ยว
ไม่เคยใช้เลย
ไม่เคยใช้เลย
ไม่เคยใช้เลยครับ
<laughs> นะครับ
ขับแต่ PV ไอ้
เป็น SUV
พวกรถ SUV ครับ แล้วก็ลองใช้ลองขับดูเออมันรถดีนะ ขับดีตัวนี้เป็นออโต้ด้วยก็สบายหน่อยสะดวกสบายหน่อยครับ
ครับ ก็ ปัจจุบันนี้เรื่องอาวุธเสริมหรือจะเป็นของแต่งเรื่องหัวเดี่ยวนี่ไม่เหมือนรถสมัยก่อนนะพี่
ใช่ครับขับดีครับขับดี
ออกมาแล้วนี่ถือว่า เรามาเติมแต่งนู่นนี่นั่นนี่ถือว่า
จบเลย
ขับสบายๆเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตอบโจทย์นะครับเป็น
ครับ
Hilux Revo 4x4 Diff Lock นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ล่าสุดเลยไหมพี่
เดือนเดียวเอง
เดือนเดียว
เดือนเดียวเองครับ
<laughs> เดือนเดียวนะครับนี่ฮะ
เดือนเดียวแล้วก็ตั้งใจมาที่นี่เลย NK เลยครับ
NK 4x4
4x4 เลยครับ
นะครับโอ้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โอมากๆนะครับที่ติดตามทาง
ครับ
YouTube แล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เอามาหลายคันอยู่เหมือนกัน
ก็พอมีครับพอมีครับ
นะครับ
ครับ
ก็มาใช้บริการกับทางร้านอยู่ตลอด
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ขอบคุณมากพี่โอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับพี่โอนะครับ เป็นลูกค้านะครับ ที่ยังเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็ติดตามผลงาน ออกรถคันไหนมาใส่คันนั้นนะครับนี่ฮะอัพช่วงล่างซับแทงแยกปรับ8นะครับด้านหลังนะครับ ล้อนี้ก็เป็นขอบ18ครับ ตัวนี้เป็นขอบ18ของฟูเอลครับยาง265 65ขอบ18นะครับ สวยงามลงตัวทีเดียวครับ ไม่ถือว่าบางมากไม่ถือว่าหนามากครับยางกำลังดีนะฮะ การใช้งานก็ใช้ได้นะครับตัวนี้เป็น ดอก all terrain นะครับไม่เสียงไม่ดังนะฮะ นะครับเรามาชมด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็เป็นซับแท้งปรับ8เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นสปริงออสซี่นะครับเขียวๆ ให้ความนุ่มนวลนะครับเวลาเรายกขึ้นแล้วเนี่ยจะมีความตึงกระด้าง เราก็เอาตัวสปริงที่มีความนุ่มนะครับมาทดแทนนะครับ ด้วยออสซี่ครับจบทุกไม้อยู่แล้วครับตัวนี้ ยก2นิ้วถือว่าตอบโจทย์มากๆครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งครับ ปีกนกปรับองศาของ Profender นะครับ ตัวนี้ก็ ทำให้ ปีกนกไม่ชันมากแล้วก็ ให้ความนุ่มนวลเพิ่มเติมอีกก็ถือว่า ไม่กระด้างนะครับ หัวเดี่ยว อัพช่วงล่างในสไตล์แบบนี้นะครับโช้คซับแท้งปรับ8ของ Profender ครับมา จบครบสูตรแน่นอนครับลำนี้ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ ด้านบนมีอีกนิดนึงฮะเนี่ยพี่โอเขาตกแต่งมาอย่างดีครับ เป็น ไฟเติมเป็นไฟ LED นะครับ บนหลังคานะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ตัวนี้สว่างโอ้โหเข้าป่านี่ สาดเข้าไปแล้วก็มา ก็ต้องขอขอบคุณพี่โอนะครับ วันนี้มา ใช้บริการกับทางร้านนะครับ เป็นลูกค้าขาประจำนะครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ 0863355209 ครับ ของเราก็จะมีในเรื่องราวของงานแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ 4x4 4x2 ครับ ก็ เพื่อนๆ พี่ๆ ผ่านมาทางสายเอเชียนะครับ อยุธยาครับ ของเราก็อยู่ตรงช่วงบางปะอินนะ ก็โทรสอบถามกันได้เลยนะครับ 0863355209 ครับ ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามนะครับ